ไม่ไม่ผมนี่ไงผมรอเล่นเอาเราออกลง
โอเคโอเคโอเคน้อง
ลงแล้ว
จะลงแล้วจะลงแล้ว
ส่งไอ้จัดกลับมาหันหลังยิงส่งไอ้จัดกลับมา
โอเคไปไปไป
ยิงช่วยจัดก่อนลงรถยังไม่ต้องลงรถ
เฮ้ยมึงเอาไปจัดได้
ไปนวดไป
ซูป้าซูป้าส้ม
ไอ้หลุยมึงจับได้นะหลุยคันขาว
ลงแล้ว
มามึงยิงมาดิมึง
เฮ้ยถอยมาถอยมาเพื่อนมันมาอีพีมาอีพีถอยมาถอยมาอีพี
มาลงแล้ว
มาข้างหลังน้ำเอามา
อย่าเพิ่งลงนะใจเย็นเรายิงฟรีเรายิงฟรีใจเย็น ใจเย็นยิงฟรียิงฟรี
ยิงได้
ยิงไปก่อนไอ้พวกมึงอ้อมขวาได้
กูเห็นมันกูเห็นมัน
ปืนรถประมูลมา
เพื่อนรับแล้วเพื่อนรับแล้ว
สำคัญเลยข้างหลังสองสำคัญเลยบ้านเราบ้านเราบ้านเรา
บ้านเรา
ตาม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 ลงไหนลงไหน
ยิงไปก่อน
ยิงไปก่อนยิงไปก่อน
ล่วงล่วงไปก่อนได้ยิงไปก่อน
มันลงแล้วมันลงแล้วนะมันลงแล้วนะมันลงแล้วนะ
รออ่าเขาสั่งลงแล้วไปไปไป ไปไปไป
ไป
ลงให้กูกูกู
ไหวเพื่อนไหวไหวไหว ข้างบนข้างหลังข้างหลัง
ขึ้นมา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 ไหวไหวมันตายแล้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 วช่วยกันเลยช่วยกันเลย หมดเลยสัตว์มันจะหมดแล้วเลยกับไว้เลยเลยกับไว้หน่อย
ยัดมายัดมายัด
เลยกับไว้หน่อยเลยกับไว้เลยเว้ยเลยกับไว้หน่อยหมดแล้วเลยกับไว้เลยเว้ยเลยกับไว้หน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยเว้ยเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อย
ต้องกลาง
จอกไม้เดียวเด็กเหี้ย เก๋าหรอเก๋าหรอ
ระวังไม้ครับ
เก๋าหรอไอ้สัส
เฮ้ยตรงนี้เยอะไปตรงนี้เยอะไป
ไอ้เด็กเหี้ย
มีมี
ทำให้ทำให้ออกดิ ออกทำให้
ชูเพื่อนนี้เพื่อนชูเพื่อนก่อนเด้ชูเพื่อนก่อนเด้เอ็มดีหนึ่งเพื่อนก่อนหนึ่งเพื่อนขึ้นมาหนึ่งเพื่อนขึ้นมาหนึ่งเพื่อนก่อนเพื่อนหนึ่งเพื่อนก่อนหนึ่งเพื่อนก่อนเชื่อกูหนึ่งเพื่อนก่อนหนึ่งเพื่อนก่อนเพื่อนหนึ่งเพื่อนก่อนหนึ่งเพื่อนก่อนเพื่อนกูตายนะกูตายนะ
เอาแม่งแม่งจะหมดแล้วจนมึงไหวเว้ยมึงคืนแล้วเว้ยมึงดึงศพออกดึงศพออกมึงดึงศพออกมึงดึงศพออก
เยอะๆจังวะไอสัตว์
ไหวของกูอะไรเหี้ยไหวเหี้ยอะไรมาดิสัตว์มาดิ
อ้าวเฮียอ้าวซวยแล้วมึง ไหวไหมเนี่ย อ้าว อ้าวไหวไหมเนี่ย
เอาศพไปหน่อยเอาศพไปหน่อย ไปยิงมันดิยิงมันดิยิงมันดิ
เฮ้ยไหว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 ไม่รู้ว่ะ
มามามาฝั่งคุกหน่อยฝั่งคุกหน่อยฝั่งคุกหน่อย
ฝั่งคุกหน่อย
เต่าเต่าเต่าโฟกัสกูหน่อย สวยเพื่อน ไม้ไม้สวย
ขอคันเดียวขอคันเดียวอยู่เลยสามคนมันสามคน
ตื่นครับพี่
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยจะสภาพ
กลับกลาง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 
กวนอยู่กวนอยู่กวนอยู่
เฮียดับไหวละเฮีย
ข้างหลังครับ
ไอ้เหี้ยปากดีควายเลยเล่นยังไม่ได้ครึ่งชีวิตกูเลยสัตว์เหี้ยแกงกากมึงจะมาคุยอะไร
บนคุยเลยไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงไอ้สัตว์บ้าดีสัตว์ปากไม่มีไอ้เหี้ยปากไม่มีไอ้ควายคำว่าไอ้ควายอะไรไอ้สัตว์มึงไอ้เหี้ยอะไรไอ้ควายเสียงมึงมีไอ้สัตว์ไม่ได้ครึ่งชีวิตควายตายมวยควายสัตว์เหี้ย ไอ้ควายบอกควายไอ้สัตว์ เล่นยังไม่ได้ครึ่งชีวิตกูเลยแพ้ควายแล้วมึงไอ้สัตว์บอกมึงดิไอ้สัตว์เล่นได้ครึ่งชีวิตกูไอ้ควายเสือบ้าไอ้สัตว์ควายอะไร
คนกระจอกเลย
เกย์ไอ้สัตว์มึงเกย์ดิไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ตามมาพี่ลิศพี่ลิศ
ควายเหี้ยแกงกะโหลกไอ้สัตว์หนีไปไหนไอ้สัตว์หนีดิควาย
อย่าเพิ่งเยอะอย่าหูตาบีตามมาพี่พี่วาย
ตามไปจัดเล่นไป
ไม่พูดไอ้สัตว์ เป็นใบเหรอไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไม่พูดไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
ตายยังตายยัง
ควาย
ไม่พูดไอ้เหี้ยตายดิควายมึงไหวไหมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ไอ้ควายไอ้เหี้ยลองกูทุกตัว เล่นยังไม่ได้ครึ่งชีวิตกูเลยเกิดคุย ไอ้เหี้ยมาไม่รู้รุ่นนะมึงไอ้ควาย
รุ่นคุยเลยรุ่นเหี้ยเลยรุ่นเหี้ยเลยไอ้กาก
มาดิ
แล้วเป็นเหี้ยอะไร
เลยไอ้ควายเห็นได้มันอยู่เลยกากเอ้ยกากจัดเลย
บ่นเหี้ยไอ้เหี้ยกาก
เลย ไอ้เหี้ยยังหนีเขาอยู่เลยสภาพไอ้เหี้ยแก๊งกาก
แล้วไปเกี่ยวอะไรกับคนอื่นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเกี่ยวเกี่ยวเหี้ยอะไร
เกี่ยวอะไรอ่ะเกี่ยวอะไรอ่ะเกี่ยวอะไรอ่ะมึนนะเปล่ามึนนะเปล่า
ไอ้เกี่ยวเหี้ยอะไร
แกงบ้า
เป็นเหี้ยอะไร
แกงบ้าเลย
ให้ให้ให้
แกงบ้าอะไร
แหกปากเป็นคนเดียวเหรอไอ้สัตว์
อะไรมึงไม่พูดอ่ะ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 ไอ้คุยมึงไม่พูดอ่ะ
ไอ้ควาย
มึง ไม่พูดอ่ะไอ้อะไรอะไรอะไรจัดไปสกอร์ไข่
ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรดับดิ
อ๋อไม่อีโมเหรอ
อะไรมึงเป็นอะไรมึงแกล้งบ้าเพื่อ
จอกไอ้น้อง
โง่เหี้ยไม่ดับ
ตายตาย
เจอตายแล้วตายแล้วตายแล้วจัดจัดไปสกอร์ไข่
เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ เฮ้ยเพื่อนมึงซ่อมรถดิมึงซ่อมรถดิ
ไม่อีโมเหรอ
หมดแล้วไอ้เหี้ยแก๊งกากไอ้สัตว์
งง
กูยังกากเลยเฮีย
ให้นิดให้ไหนแม่งยิ้มชิบหาย
ยาวอ่อนเหี้ย
ไอ้สัตว์ไอ้หลุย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 
แก๊งอย่างนิ่มเลยสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสีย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 
เกิดมาไม่เคยเล่นแก๊งกากไงเหี้ย มึงพูดดิควายไม่พูดไอ้สัตว์เป็นใบไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เหี้ยแก๊งกะโหลกไอ้ควายแก๊งเหี้ยอย่างนิ่มเลยกูไม่เคยเล่นแก๊งนิ่มขนาดนี้สัตว์มึงเชื่อมันยาวไอ้ควาย โดนคุยอะไรมันยาวอ่อนไอ้เหี้ย
กระจอกแกงกระจอกแกงกระจอก
แก๊งเหี้ยอย่างโง่เลย
แม่งเอาไปสัตว์เดี๋ยวมันเอง
เหี้ยเหมือนเล่นกับหมูไอ้เหี้ย
ควยขากทุยไอ้สัตว์
หมูเลยไอ้เหี้ย
หลังเนี่ย
เฮียมีรถไหมครับเฮีย
ไอ้หลุยอะพี่ร้อยหลุยอะแต่ว่าตัวนี้ไม่มีปืน
หลุยหลุยหลุยอยู่ไหนหลุย
กูตามอยู่รถพังรถสี่พังพัง
หลุยน่าจะตามเคสต่ออยู่
มาด่วนสองสองสอง
เอาดิมึงเอาดิมึง
พี่ไซอยู่ไหนพี่ไซ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ลงไปซ้ำนี่
ไม่อยู่ไหน
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
ข้างล่างข้างล่างแซมข้างล่างลงมา
พี่แป๊ะผมถึงพี่แป๊ะพี่แป๊ะผมถึงตรงไหน
เขารถชนในประเทศเหรอ
เขาเขาสะดุดเองพี่
ลงมาในซ้าย
กลางไปคอเรื่อยๆสิ
นี่นี่เส้นไอ้ รางรถไฟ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  ยิงกด
เรากลับบ้านก่อนใช่ป่ะเรากลับบ้านก่อนใช่ป่ะ
พี่โดนออกไอ้เนี่ยช้าจัดเลยคุย
กูลังไปกูลังไปคนไหนไหน
ได้รถหลุดได้รถหลุด
ขึ้นรถไปกับมา
เฮ้ยมันมันลงไปข้างล่างนะ
รถได้เอ๊ะมาดิ
อยู่ไหน
พี่แป๊ะ
ไล่กลับมาดิไล่กลับมาดิ
รถไฟรางรถไฟรางรถไฟ
รถไฟไหนอ่ะ
เจอเจอเจอเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยใต้แฟมนะเว้ยมาหน่อยดิ ใต้โรงพยาบาลแฟมอ่ะ
มึงจะอุ้ม จี ที บี เหรอ
เออไหว
พี่ปาไม่รถให้เอฟเฟกต์อุ้มไหมพี่ ไม่มีอ๋อมีมีแต่นี่มีแต่นี่มีไอ้อะไรวะไทยไอ้ไทยคานเอาปะ
จี ที บี มึงก็ได้
เออไทยคานไทยคานได้อยู่